ทุ่งสงเพชรสมุทรจอชัยอนันต์เจอกับตะเคียนทองโรงเรียนเตรียมอุดมสุราษฎร์ และคู่สุดท้ายเป็นเสือใหญ่สิงห์สมุยมวยไทยเจอกับโตโต้โชคอำนวยเก้าเก้าค่ะโอ้โหลีลาการไหว้ครูบนเชือกของบุญมีสวยงามค่ะ ชาวต่างชาตินี่ยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายกันเลยนะคะ อ่ะประแป้งแล้วก็ดูกระจกค่ะ บุญมี
เรียกว่าเป็นลีลาการไหว้ครูที่ไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยนะนะครับ
ราวัน
ศึกรวมพลคนสมุยครับวันเสาร์สามทุ่มเวลาดีครับแฟนมวยชาวไทยทุกท่านครับมาเที่ยวที่เกาะสมุยครับมาชมมวยที่สนามมวยเพชรบัญชาครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายครับเรามีมวยเป็นประจำทางของนำโชคครับมุมแดง ออกมาแข้งขวาครับบุญมี โอ้ยจังหวะแรกหมัดครับอาเติมแข้งขวาเตะตะล่างไป
ค่ะ แม่จะดักศอกก็วืดไปค่ะโดน
ทางด้านของ นำโชคครับ ออกหมัดขวาลำตัวครับบุญมีครับเจอแข้งซ้ายคืนไปจากนำโชคครับมาครับแข้ง เหียบมาครับอืมแข้งแรงหมัดไปก่อนครับ
เราทู
ดูชาติพิชิตก็ใช้สีเสื้อของชาติพิชิตครับ
ค่ะ โอ้โหแข้งซ้ายลำตัวไปค่ะทางด้านบุญมี โอ้โหหมัดแล้วเติมด้วยเข่าค่ะบุญมี
เดินเข้ามาครับทีมาครับ
ทีไปโอ้โห
โอ้โหถีบมาเจอแข้งคืนครับขวาตะล่างโอ้เจอหมัดขวาตรงคืนเหมือนกันครับแม่ครับ
ตัวเบาค่ะ
ผัดกัน
โอ้โห คล่องตัวดีเหลือเกินโอ้โหแข้งขวาสูงวืดไปค่ะจากบุญมี
เข้ามาถีบดักจังหวะได้สวยครับครับ
อ่ะ โดนอาจารย์อาจารย์อนุพันธ์เผือกสวัสดิ์ค่ะครูเบียร์ค่ะเตือนเข้าไปเลยโอ้โหแข้งแรกหมัดค่ะ โอ้ยเข้าไปศอกค่ะบุญมี
เข้าได้เขาเลยครับแข้งขวามาติดบังครับเข้ามาแต่โดนถีบดักไว้ครับ สายนี้หลุดครับ
โอ้โห คนหนึ่งหน้าแข้งบวมนะคะนำโชคส่วนทางด้านของบุญมีนี่ ขาซ้ายโอ
เอาเอาเหมือนมีแล้วมีอาการผือโชครับ
้
แหม่เมื่อสักครู่ครับ แม่บุญมีเตะขาครับขวามาครับเตะแข้งขวาลำตัวครับ ยังไงครับแหม่เตะแข้งมีสะดุ้งครับโอ้ย
โอ้ ย อ้าวเน้นจบ
ไม่โดนครับหมัดขวาครับบุญมี ตีเข่าซ้ายนำโชคตีเข่าขวาบุญมีครับ คำแพงขวางไม่ก่อนครับนำโชคครับขวางอยู่ไหมไม่อยู่ครับหลุดออกมาครับเอาหมดยกพักก่อน
ราวตรี โอ้โห
อืมจังหวะแรกแข้งครับคนคนละหนึ่งผาครับมาหมัดแรกทีบครับ เข้ามาโอ้ขวาลำตัวครับบุญมีเอ้าโดนกวาดลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นครับดอกนี้บุญมีลงมา เดินเข้าหาครับอืมหมัดตามด้วยแข้งครับ
โอ้โห ค่ะมาต่อค่ะ เหลืออีกประมาณหนึ่งนาที แม่ ผลัดกันรุกผลัดกันรับดีเหลือเกินค่ะเดินเข้าเดินออก
ครับ นำโชคเดินตามบทตามบี้ครับถีบดักไว้ก่อนครับบุญมีครับ เข้ามาครับโอ้โหศอกแต่แม่งหลุดครับ แต่ตัดขามาครับทางด้านของปลายยกครับปลายยกที่สามเดินเข้าหาอู้ศอกขวาครับบุญมีแม่เข้าจังหนับครับจังหวะนี้ครับหมัดขวาครับบุญมีครับเข้าซ้ายครับนำโชค หมดยกพอดี
ราฟู
ครับนำโชค หมัดซ้ายลำตัวครับบุญมีครับ ยังก่อนครับบุญมีครับ นำโชคก็ยังครับออกแข้งขวามาครับบุญมี
ตอนนี้โอ้โห กะจะศอกค่ะวืดไปโอ้ยแต่ศอกนี้โดนค่ะบุญมี นำโชคไม่ยอม
บูอยู่ครับ โอ้หมัดขวาครับทางด้านของบุญมีครับ ซ้ายขวาโอ้ยเข้าเต็มคาครับแต่พลิกลงไปพาลงไปทางคู่ครับเกี่ยวกันนี้
ไฟนอล
โอ้
โอ้ยตีโหดมันโกรธกันมาตั้งแต่หลายชาติปางก่อนค่ะ โอ้ยศอก
อุ้ย
โอ้โห
ศอกขวาหน้าสะบัดครับแหมบุญมีครับโชคครับตามมาครับโอ้หมัดขวาครับบุญมี
สวย โอ้
ดักสวยครับเอาศอกซ้ายครับบุญมีครับดักศอกเข้าขวาครับบุญมีดักได้ดี
ต่อนะคะโอ้โหเข้าไปโดนเข่าค่ะบุญมีอ้าวทีบค่ะบุญมีแม่
แม่
สี่ยกนี่สูสีสูสีนะคะบุญมีนี่ลงไปกราบเลยค่ะ
เดี๋ยวพวงเดี๋ยวพวงมาลัยให้หน่อยครับพวงมาลัยให้หน่อยครับ
นี่ค่ะอ่ะนำโชคก็ลงไปกราบรุ่นพี่อย่างบุญมีเช่นเดียวกันค่ะแสดงความเคารพกันค่ะ
Have scored this contest in favor of your winner by unanimous decision. Blue corner บุญมี แม่ก็ถือว่าชนะไปได้อย่างสวยงามครับกับทางด้านของ Boonmee Chatpichit Muaythai ครับแล้วก็